เอาละครับผมคนชื่อโฮนุกเนี่ยเป็น main Sentinel ของพวกเราเป็น Sentinel ที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้นะครับผม
Let's go
โอ้
<laughs>
<laughs>
เอาเลยเอาดีเอาดีเอาดีปีเขาบอกว่า
เออ
skin ใหม่กับตัวใหม่นี่มันจะเข้ากันอย่างลงตัว
เฮ้ยไม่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 
ไปเชียร์ไหนอะ
no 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 โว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 
โกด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 ไม่เอาปีเอาโชว์ดิปี
เออ
เอาได้ตลกได้เลย
เออ
โอ้ย
อุ้ยแสบตา
One enemy remaining.
ด้านล่างด้านล่างมันจับกู
อุ้ยเก่งมาก
เก่งมาก
สวย
สุดยอดทุกคนเก่งมาก
จริงโคตรตึงเปี้ยเลย
ดูมันเขา อุ้ยแต่เขาแฟดโดนสี่ตัวเลยเนอะ
มึงว่า มึงว่ามาโชว์อันตีดีกว่ากูอะ
ปีมึงก็ ulti ไปฆ่าแบบปึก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 เหรอ
อือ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 
เฮ้ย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 
<laughs> ถูก
ปีปีปีกูก็ติดครับล็อก
เฮ้ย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  แต่ตลกแล้วไง
อะไรอ่ะอินทัศ
ตลกตลกไปหน่อยละ
มันมันสับจออ่ะมันสับจออ่ะ
กดอันตีหนึ่ง
ได้นะคะปวดตากันได้
ใช่
ไหนอะ
เอ
ขอโทษ พี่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 
ชั้นละหนึ่งแตงโมละสองฟ้าละสามครบเลยคนดู
โอ้เชิต
จริง แตงโมขอสโมกได้ไหมอ่ะ
เขาใช้ไม่ได้เขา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 โดนโอ้
มันเข้ามาแล้ว
โอ้ย
โอปี
ติดแจกแล้วไง
โอ้แย่ละโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้ยของ
นี่ทำไงอ่ะ
โอ้ไหว
ทำไงนะ
เฮ้ยใครอ๋อฟ้า
อ๋อกดผิด
เอา
โอ้
เอา
โอ้
การเด้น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 
Spike planted.
กลัวคนจะรู้จริง
น่าจะเยอะ เก่งมากเก่งมาก
โอ้ร้อยสองร้อยสอง
Spike down A.
ร้อยห้าร้อยห้า โอ้โหไม่มีใคร
ฮะอุ้ยโอ้โหดีมากอะ
ร้อยห้าร้อยห้าบิมร้อยห้าบิมร้อยห้าบิม
คนที่
One enemy remaining.
เก่งมาก
ตัวไทยไม่รู้
ข้างล่างข้างในปะมีไหม
คิว
ล่างล่างลงเจนอะ โอ้ย
คนแฟด
เออ
เดี๋ยวนี้นี่นี่
โอ้เอาไปทำอะไรอ่ะ
One enemy remaining.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ตาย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 
เออ
refill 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 ฟ้ากดกด
เกือบ เกือบเกือบละเกือบละดีนะเก็บไว้อยู่ดีนะกั้นไว้อยู่
ขอโทษขอโทษ
อุ้ยสีปืนสวยจัง
เอาพี่ช่วยเพื่อนไหม
แป๊บนะขอแฟดหน่อย
แฟดใคร
ไม่รู้
<laughs> แผดแผดเพื่อนทีม
หลังกล้องตาย
สวยตัวเดียว
เฮ้ย
อ๋อ
อยู่ไหนอะ
ฟ้าใช้ skill ไหม
กลาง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 
เออเออมีมีมี
เด้งไว้
ใช่
skill
นะสองคน เราหนีทางให้อยู่อีกตัวหนึ่ง
เก่งมาก
เอ้ย
สาม
เก่งมากไป
เข้าเข้าซ้ายได้เข้าซ้ายได้
ฝั่งนู้น
อุ้ย
เข้าซ้ายได้เข้าซ้ายได้กวนตินะ
เอาแล้วเอาแล้วตีตุ๋ยแล้ว
อันตีได้ปะ
เอาเลยเต็มที่พี่
ตัวเดียว
ขอขอฮิวนิดนึงก็ดี
มาสวย
ไหว
อุ้ย
โอ้
โอ้ย
sorry
ไป
โอ้โหสเปรย์เอา double tap สุดยอดว่ะ
ไปขวาขวาขวา
ขวา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย
ตาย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 
อยากได้มากๆคิวอะซ้ำเลย
ไม่ เขาอยากเอา skill เขาอยากได้
ฟ้าบอกฟ้าอยากได้
skill
อยากได้มาก
เอา skill อะไร
skill เขา
ๆไหนอะ
เอาตรงไหนวะ
มันไม่ใช่เรื่องของเธอ นี่เรื่องของฉัน